สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับที่ชมในช่องตักศิลาโหรา Channel นะครับผมผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับมาโปรโมทนะครับในสถาบันตักศิลานะครับเป็นจุดศูนย์รวมด้านศาสตร์วิชาต่างๆนานานะครับ แล้วก็ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิ ตักศิลาด้วยครับนะครับเป็นจุดศูนย์รวมนะครับ แล้วก็วันโปรโมทก็คือว่าวันที่วันที่สิบแปดตุลาใกล้จะมาถึงนี้นะครับสิบแปดตุลาหกสามนี้ครับทางสถาบันตักศิลาและมูลนิธิตักศิลาได้มีเป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่จังหวัดอยุธยานะครับที่วัดบ้านพลาดนะครับย้ำนะครับ จังหวัดอยุธยาวัดบ้านพลาดนะครับท่านใดที่สนใจจะร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้นะครับติดต่อสอบถามมาได้หรือไปเจอเจอกันที่อยุธยาจังหวัดวัดบ้านพลาดได้นะครับผม แล้วก็ผมวันที่วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่สามตุลาคมนะครับปีหกสามนี้ครับผมอาจารย์กิติภูมิได้เปิดคอร์สสอนศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานขั้นพื้นฐานนะครับ ฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะครับในเวลา สิบโมงถึงเที่ยงนะครับในระยะเวลาหนึ่งเดือนคอร์สสั้นๆนะครับขั้นพื้นฐานนะครับนะครับขั้นพื้นฐานนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ช่วยกรุณาโทรจอง นะครับรับจำนวนจำกัดเช่นเคยนะครับผม ด่วนนะครับขอย้ำว่าด่วนนะครับรีบเลยนะครับโอกาสเริ่ม เริ่มเริ่มเปิดแล้วครับผม เป็นการฉลองมาเปิดตัวมูลนิธิด้วยนะครับผมนะครับผม มาเข้าเรื่องการศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยนะครับที่โคจรเข้ามาดวงดาวดวงแรกคือดาวจันทร์นะครับที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะของโลกอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาว พระเกตนะครับหรือดาวเกตนะครับดาวจิตวิญญาณดาวแห่งคุณธรรมดาวแห่ง sixth sense นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธก็คือเลขสี่ครับตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวเสาร์นะครับจับสี่ดวงดาวดวงนี้เช่นเคยนะครับ จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวจับตัวเดียวก็ได้จับสองตัวสามตัวแล้วแต่ถนัดนะครับผม ผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มแบบนี้นะครับมีการวางตัวเลขแบบนี้มีหลากหลายอาจารย์ด้วยและจับคู่ให้ท่านเรียบร้อยเลยโดยท่านไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับ ย้ำว่าฟรีด้วยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ส่วนตัวนะครับช่องทางแรกแล้วก็มีการเบอร์โทรติดต่อสอบถามแล้วก็มีลิงก์ไลน์กลุ่ม ในใต้คลิปนี้นะครับย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมมาพิสูจน์กับผมนะครับผม วันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยกันทุกคนนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆช่วยรณาช่วยดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับผม วันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม